เฮ้ย คนดูทำไมไม่กดแจ้งเตือนหรือเปล่า ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมตอนนี้คลิปใหม่ก็จะมีคอนเทนต์แบบไอ้ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ด้วย ซึ่งถ้าแจ้งเตือนมีปัญหาก็ก็ยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่ด้วยนะครับผมจะได้ ดูคลิปของไอ้คอนเทนต์แบบ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ของผมด้วย ก็อย่าลืมนะครับผม แล้วก็ส่วน stream แล้วก็จะลง stream ประมาณวันอังคารแล้วก็พฤหัสด้วยนะครับผมในเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มครึ่งด้วยนะครับ เกี่ยวเว้นวันเสาร์นะครับผมเพราะว่าจะไลฟ์แบบยาวๆเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าจะมีอัปเดต map ไอ้ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่มีอัปเดตวันเสาร์ใน map Pet Simulator เก้าสิบเก้า ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งด้วยนะครับผมเพราะว่าเหมือนไลฟ์วันอังคารหรือก็วันพฤหัสที่แล้วนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับแล้วก็ส่วนไลฟ์พิเศษก็เดี๋ยวบอกก็ได้นะครับผมจะผมว่าจะไลฟ์พิเศษหรือเปล่าเนาะก็อย่าลืมนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปของผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผมไปกันเลย
ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับช่อง ArmNawaphat TH อาร์ ครับผมวันนี้ในเกม Roblox กับ map Toilet Tower Defense ครับผม ก็คืออ่ะซึ่งวันนี้ก็คืออันเนี้ย ก็คือมีอัปเดตก็คือ episode เจ็ดสิบห้า นั่นเอง ซึ่งเขาอัปเดตล่าสุดประมาณ วันวันที่ สาม เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผม ก็คือ July fourth Event ก็คืออันนี้แหละ เออ แล้วก็ Exclusive Fan ไอที่เป็นกล่องอันนี้นะ แล้วก็ Berlant Cameraman ใน Exclusive Shop Military Mutant Toilet Go ที่เป็นตู้ summon นะ เออ แล้วก็บวกเจ็ด Toilet มันคืออะไรสักอย่างอ่ะ เป็นเป็นตัวใหม่หรือเปล่า อันเนี้ยผมก็ อาจจะเคยรู้เหมือนกันเนาะ ก็ถ้าใครรู้ก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม อย่างแรกก็คือ อ่ะ เริ่มจากใน ในอันนี้ก่อน ก็คือเพิ่มกล่องพวก Exclusive Fam นั่นเอง ซึ่งก็คือ ก็จะมี สาม ตัวด้วยกันนะครับผม ก็คือตัว Fan Man Rough Fan Man แล้วก็ Titan Fan Man ก็คือไอ้พวกไททันที่เป็นทักลมเนี่ย เออ อันเนี้ย ซึ่งไอ้ที่ความจำอันเนี้ยคือ อันนี้ผมจำไม่ได้ โทษทีนะ ซึ่งอันนี้ก็ ซึ่งมันต้องใช้ไปประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า gem ด้วยนะ เออ ทั้งหนึ่งกล่องก็เท่ากับว่าตีประมาณเพชรประมาณ ห้าร้อย ด้วยนะ แต่ว่าถ้าอยากจะซื้อพวก สิบ กล่องคืออันเนี้ย ก็ตีประมาณ สี่พันเก้าร้อย เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับผม ตีประมาณ ห้าพัน ก็ ซึ่งอันเนี้ยโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ตัว Titan Fan Man ได้เลย เออ ก็ครอบครองอันเนี้ย ซึ่งมีคนได้ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน คนด้วยนะครับผม ซึ่งไม่ต้องสงสัยว่าทำไมไอ้กล่องไอ้อินจูที่เป็นไอ้กล่อง Exclusive ไปไหน เพราะว่ามันนำออกไปตั้งนานแล้ว เพราะว่าแต่ว่าตอนวันเสาร์ที่เราเคยนะ เพราะว่าผม อันนี้ความรู้สึกผมบอกว่าไอ้กล่องอันเนี้ยมันนำออกไปตั้งนานแล้ว อันเนี้ย อันนี้เรื่องจริง เออ ก็เลยนำออกตั้งนานแล้วก็ ก็พยายามหน่อยนะ ส่วนใครที่ได้ตัว hyper ไปแล้วก็ อี ดี ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่ได้ก็ทำใจรอไปก่อนก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็มีกล่องพวก โฟร์ ที เอฟ of July ด้วยนะครับผมปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็คือต้องใช้กวาซื้อ ซึ่งผมไม่สนเรื่องไอ้ใช้กวาซื้อแล้ว แล้วผมขอไม่เติมดีกว่านะ เพราะว่ามันเป็น free to play แค่นั้น และที่สำคัญก็คือตัว Exclusive ตัวใหม่ ก็คือเจ้าตัว Berlant Cameraman ซึ่งมันเป็น Exclusive กับ Splash ด้วยนะ ซึ่งถ้าใครดู episode เจ็ดสิบห้ารู้อยู่แล้วใช่ไหม ซึ่งมันไม่ได้มีแค่ตัว Berlant Cameraman มีตัว Toilet สองตัวที่เป็น เป็นตัว unit อีกตัว เออ ก็ ก็อยู่ใน summon เดียวกันด้วยนะ เออ ก็ไม่ได้พวก Exclusive ด้วยตามเนาะ เออ ก็ตามนั้นเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจาก Berlant Cameraman ดีกว่านะครับผม ซึ่งอันเนี้ย ถ้าอยากจะได้ตัวครอบครอง Berlant Cameraman ก็ราคาประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า กว่าบาทนี่แหละ <laughs> ตีประมาณ สี่ร้อย ก็พอๆกับ Streamer Cameraman เป๊ะๆ เออ ตามนั้นเลยนะครับผม อ่ะ ดูดูค่า stat ของค่าเริ่มต้นก่อน damage ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย blast range อยู่ที่ประมาณ ห้า range อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า cooldown หนึ่งวิ ดี พี เอส ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย แต่ว่าถ้า max สูงสุดคือ damage ประมาณ หมื่นสี่พัน โอ้โห เยอะมากเลยนะ เป็นหมื่น blast range อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า range อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า cooldown ศูนย์จุดสอง แล้วก็ ดี พี เอส ประมาณ เจ็ดหมื่น ซึ่งมันเยอะมาก เออ เพราะก็เกือบสูสีกับไอตัวอัปเกรดไททันทีวีแมนเมื่อกี้เลย ก็ตามนั้นเลยนะครับผมสำหรับตัว Berlant Cameraman นะครับผม ซึ่งผมขอโทษดีกว่านะครับ ผมไม่มีตังค์ ซึ่งไอตัวต่อไปที่นำจะนำออกไปก็คือ Astro โอ้โห เป็นตัวอะไรต่อไปแน่เลย ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผม คือไอ้ขึ้นว่าฟรี July สี่ ที เอส ไอ้ที่เป็นกล่องเนี้ย ก็คือกล่องฟรีนี่แหละ เออ สามารถรับได้แค่ทุกหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม เออ ก็อย่าลืมมารับด้วยนะครับผม ก็จะเก็บสะสมไว้ก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยผมเก็บมาสองอันแล้ว เมื่อกี้รอบแรกคือถ่ายไม่ทัน ตอนเนี้ยคือรอบสองคือ เอ้ย พอดีเลยถ่ายทันแล้ว อย่างที่สองก็คือ ก็คือตัว Mythical ตัวใหม่ที่เป็นตัว Toilet ด้วยนะครับผม ที่เป็น unit ก็คือ อ่ะ ก็คือสองตัวนี้เลย ทั้งตัว Arachnid Mutant Toilet กับไอตัว Military Mutant Toilet Girl ซึ่งสองตัวนี้เป็นเป็นตัว unit นะครับผม ที่เป็นตัว Toilet นะ เออ ไม่ใช่ศัตรูเท่าไหร่ครับ มันเป็นตัว unit เออ แค่นั้น ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจากตัว ไอตัวนี้ <laughs> Arachnid Mutant Turret นะครับผมอ่ะเป็นระดับ mythic นะครับผม damage ประมาณ สองพัน range สิบห้า cooldown หนึ่งวิ ดี พี เอส ประมาณ สองพัน damage ก็สูงสุดประมาณ เก้าพัน เกือบหมื่นนะ range ที่ประมาณ สิบห้า สุด cooldown ก็ศูนย์ cooldown ก็ ศูนย์จุดสองห้า ด้วย ส่วนเจ้าตัว Military Mutant Turret Girl อ่ะ ก็ damage ก็ สองพัน เหมือนกัน แต่ range ก็อาจจะเยอะกว่าเจ้าตัวเมื่อกี้อีก ก็ range อยู่ที่ประมาณ สามสิบ cooldown ก็ ศูนย์จุดห้า ดี พี เอส ประมาณ สี่พัน แล้วก็ค่าแมสูงสุดก็ damage สูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ด้วย range อยู่ที่ประมาณ หกสิบ cooldown ศูนย์จุดสอง แล้วก็ ดี แล้วก็ ดี พี เอส ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ด้วย โอ้โห ก็ถือว่าใช้งานได้ด้วยดีนะครับผม ซึ่งลืมไปอย่างหนึ่งคือไอตัวเจ้าตัว Arachnid Mutant Turret อ่ะ คือมันอัพขั้นประมาณ สาม ขั้นอ่ะ เออ ก็อย่างที่บอกกันนะครับผม ส่วนเจ้าตัว ส่วนเจ้าตัว Military Mutant Turret Girl อ่ะ มันอัพขั้นประมาณ สี่ ขั้น เออ ก็ตามที่รู้ไว้นะครับผม อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่นด่าน Toilet เอช คิว ดีกว่านะครับผม จะไปได้ง่ายก็ไปรับชมคลิปกันได้กันนะครับ ตอนนี้ผมโหวต Nightmare ไปแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะวางตัวเงินดีกว่านะครับผม ซึ่งอันเนี้ยผมเอาเจ้าตัวแฟนแมนมาช่วยด้วย เออ ซึ่งมันเป็น Exclusive เป็น เอ โอ อี ด้วย ซึ่งอันเนี้ยผมจะเอาไปด้วย เออ ก็ ซึ่งก็รู้อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้แฟนแมนเมื่อกี้อ่ะ คือมันอัปเกรดราคาถูกมาก ซึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางดีกว่านะครับผม มา เดี๋ยวเริ่มจะวางตัว Arachnid Mutant Turret เลย มา ตัวนี้วางเลย โอเค ฉันเชื่อว่านายต้องทำได้นะ เออ แต่เกือบลืมไปอย่างหนึ่งคือ ไอ้เจ้าตัว Arachnid Mutant Turret อะไออัพค่ารวมผมรู้ไว้แล้ว เพราะว่าอัพค่ารวมของเจ้าตัวนี้คืออันเนี้ยน่าจะประมาณ หมื่นสองพัน นะ แต่ว่าถ้านับค่าวางแล้วก็ค่าอัปเกรดด้วยอ่ะ น่าจะประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะ เออ ส่วนเจ้าตัว Military Mutant Turret Girl ก็ด้วยนะครับผม เพราะว่าอัปเกรดค่ารวมก็ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ด้วยนะ ซึ่งแต่ว่าถ้าอัพรวมกับค่าวานด้วยอ่ะ อันเนี้ยคือน่าจะประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย อันนี้คุ้มค่า เออ อันนี้ดี ตอนนี้ผมวางเจ้าตัว Military Mutant Turret Girl ไปแล้วนะครับผม ซึ่งอันเนี้ย เพราะว่าจริงๆคืออันเนี้ย คือผมวางอันนี้ปุ๊บ คืออันเนี้ย คืออันนี้ผมอัพถึงเวลสามแล้วนะ แต่ว่าถ้าอัพเวลสี่ปุ๊บ ไอ้ที่เป็น Mutant Turret ที่เป็นคุณผู้หญิงอ่ะ มันน่าจะอัปเกรดมี jetpack แล้วก็ที่มีกลจากกรงเล็บสี่อันอ่ะ เออ อันเนี้ยติดกันด้วย เออ ก็ เฮ้ย ถือว่าโอเคนะประสบการณ์ ส่วนไอ้เจ้าตัว อันนี้ด้วยนะครับผม Arachnid Mutant Toilet อ่ะ คือมันก็มีที่เคลื่อนจักรกลเล็บเหมือนกันอะแต่ว่ามันมีที่ยิงปืนเลเซอร์ด้วย ก็คุ้มค่ากับการที่ดวงดีจริงๆ ตอนนี้ผมถึงเวทที่สามสิบแล้วนะครับผม นั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดถึงประมาณถึงเวทที่ห้าสิบก็กันนะครับผม เพราะว่าคืออันเนี้ยจะได้จบเร็วๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวตัดอีกทีก็กันนะครับผม เจอกันนะครับ ตอนนี้ผมถึงเวทที่ห้าสิบแล้วนะครับผม โอ้โห คือเมื่อกี้ตัวมอนอ่ะ อันเนี้ยเริ่มหลุดบ่อยแล้ว คือมัน แต่ก็ยังดีกับมันถึงแค่เกือบกลางๆนิดนึงอ่ะ เออ จนไม่ถึงไอ้ป้องฐานเราอ่ะ เออ อันนี้รอด โอเค ตอนนี้คืออันเนี้ยกำลังเคลียร์นี้อยู่ใส่ที่โทเลตโอเค ไม่รอด อ่ะ ตุยเย่ไปก่อน เหลือแต่ตัวไอไอตัวเนี้ยที่อยู่ฝั่งตรงเนี้ย เออ มันเริ่มมาแล้ว โอ้โห โอเค อันนี้ใกล้แล้ว เนี่ย เหมือนตัว เอ็น เจ น่าจะ น่าจะไม่รอดเหมือนกันอ่ะ อันนี้ไปข้างหน้าเร็วเกิน คืออันเนี้ยเท่ากับว่า สมควรที่ไม่รอดแล้วแหละ โอเค เรียบร้อย โอเค ใช้เวลาประมาณ เฮ้ย เกือบสิบเจ็ดนาทีนะ โอเค ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมาก ก็บอกว่าไอ้สองตัวนี้ที่เป็นตัวมิติน่ะ ผ่านได้ไหมก็ผ่านได้ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นตัว unit ที่เป็นตัว Toilet ก็เหอะ เดี๋ยวผมขออธิบายก็แล้วกันนะครับผม ไอ้เจ้าตัวมิว Military Mutant Toilet Girl อ่ะ อันนี้ผมสุ่มได้มาจากตู้ อ่าแต่เกือบลืมไปอย่างหนึ่งคืออันเนี้ย ผมได้สุ่มได้ตัวนี้มาคืออันเนี้ยก็ได้ตัว summon มาใช่ไหมส่วนไอตัวหนึ่งคืออันเนี้ยผมไปซื้อในเทวิวาซ่ามัน เอ้า แล้วทำไมผมซื้อในเทวิวาซ่าเพราะว่า แต่ว่าตัวนี้มันมีตัว summon ไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าคือเลยซื้อเจ้าตัวนี้มาแทน เพราะว่ากลัวเงินไม่พอ <laughs> เดี๋ยวเกยยับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมสุ่มตัวนี้มาประมาณสามหมื่นกว่าอัน ก็จำได้นี่ไงเออจำได้เลยนะครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่ล็อบบี้ดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะปิดคลิปก็กันนะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับในคลิปวันนี้นะครับผม ก็ขออภัยเรื่องหอด้วยนะครับผม เพราะว่าอันนี้เวลาตีสามจริงแล้วนะ เพราะว่าแทบไม่ได้นอนด้วยซ้ำ ไม่ <laughs> เป็นไร เดี๋ยวผมงงนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมอัดคลิปเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมก็นอนแล้ว เดี๋ยวค่อยตัดคลิปที่เหลือตอนเช้า ก็โอเคครับผมตามนั้น เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผม ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆก็ไลฟ์สตรีมของผมด้วยนะครับ แล้วก็สตรีมแล้วก็คุยที่ทุกวันก็ผมย้ายไป intro มาแล้วครับผม ก็ไปดูใน intro ได้นะครับผม โอเค ก็ซึ่งอัปเดตต่อไปก็จะเป็นไงนะสำหรับในแบบ Toilet Tower Defense นะครับผมก็ ก็เดี๋ยวสักพักก็ถ้าถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมในปีนี้คืออันเนี้ยก็อย่าอย่าลืมมาอวยพรผมด้วยนะครับมาแล้วนะครับทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมขอไปนอนแล้วนะครับผม เจอกันนะครับ